โย่สวัสดีครับน้องๆ เดี๋ยววันนี้พี่จะมายิงไอ้บอสเอเลี่ยนอันนี้ ให้ดูนะว่ามันจะได้อะไรบ้าง มันไม่อยู่นิ่งๆเลยวะ เพ่นสิครับ มาแล้ว มาแล้ว มา ไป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  เพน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  น่ากลัวจริงๆเลยมึงนี่ ไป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  ตายยากจังวะ เฮ้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ จะตายไหมเนี่ยยิงหมดไปเยอะนะ เออ ตายสักที ขอดูหน้ามึงหน่อยดิ เฮ้ย ฉับ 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 ให้ได้อะไร แอล เอส อะไร โอ้ อย่างน้อยก็ได้คีย์ คีย์มันได้กับพวกบอสเอเลี่ยนนะ เอาล่ะ ตอนนี้พี่ก็มาเจอไอ้บอสเอเลี่ยนนี่แล้วนะ มาดูว่าเราจะยิงได้อะไรกับมัน เป็นไงล่ะครับ ไปดิครับ ไป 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 เขตมันสุดตรงไหนวะ อยากจะล่อนไปยิง เฮ้ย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  อ่ะ เฮ้ย ได้เวลาบรรเลงละ มาเลยครับ เอาจริงวะ มันเอาจริงวะ มาแล้ว มาแล้ว มาดิครับ เฮ้ย บักเว้ย เป็นโอกาสเราแล้ว เอา นี่ ยิงหน้าทุเรศทุเรศของมันเนี่ย มาดิครับ มาเลยครับอนาอัปลักษณ์ มาเลยครับเดี๋ยวพี่จะยิงให้ดู คิดว่ากลัวเหรอคิดว่ากลัวเหรอ อ้าวตายแล้ว โอ้โห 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 เดี๋ยวเราไปยิงตัวอื่นดู ตอนนี้เราก็มาเจอบอสแล้วนะครับ นี่นะครับ มันอยู่เทือกเขา อะไรวะ เทือกเขาอะไร อันนี้คนไทยแน่นอน รับตี้ ถ้าได้ยินเสียงมันหายใจ หืดหืดแล้วนะ นั่นไง ถ้าเรากระโดดลงไปเรามีหวังที่จะไม่ได้กลับขึ้นมาอีกนะ คิดว่าอย่างนั้นนะ เราจะมาซุ่มยิงมัน ตรงนี้น่าจะปลอดภัย เอ็นมาแล้ว มันมาแล้วครับ โอ้โห มันไปขึ้นทางไหนวะ โอ้โห บอสกูหายจ้อย เออ มันอยู่ทางนี้แหละ ตามเรดาร์มาแล้ว นั่นไง มันมาละ มาดิครับ อ้าว ไอสัตว์มันมาจริงวะ อ้าว กูตาย กู กูตาย ไหนวะ คืนไม่ได้หรือเปล่า ลืมไปอ้อมทางนั้นวะ เอ้า ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ในแผนที่มันก็อยู่แถวนี้นี่ เฮ้ย อย่าบอกว่ามึงบักนะ เฮ้ย มึงกลับไปทำไม ให้กลับไปวะ เฮ้ย นี่ได้ที่ยิงดีละ มาแล้ว ไอ้สัตว์ โอ้โห ยิงจนมันเมนแตกละ เมนแตกก็เหรอมึง อ้าวอ้าวคำรามใส่กู คิดว่ากูกลัวหรือ มันแตกไหลเป็นทางเลยมึง ตายไป มีใครมาแอบดักฆ่ากูไหม โอ้โห รอบนี้ไม่ได้คีย์นะ ไม่ได้กุญแจ ต้องจัดของหนัก ไปสิครับ โอ้โห หนึ่งซีแม็ก หมดไปหนึ่งซีแม็กละ ไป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  สองซีแม็ก สามซีแม็ก สี่ซีแม็กละ สี่สิบแม็กลบหรือ ห้าหรือว่าเท่าไหร่วะ สี่สิบแม็กแล้วก็แล้วกันอ่ะ เดี๋ยวนะ ยิงไปแล้ว เออห้าสิบแม็กก็ อันนี้คือแม็กที่หก ซีแม็กที่หก ตายยากจังวะ เอาละเข้าซีแม็กที่เจ็ดละ ซีแม็กที่เจ็ด เจ็ดซีแม็กตาย เจ็ดซีแม็กกับสตาร์แน็กอีก หนึ่งแม็ก เออได้คีย์ละ รอบนี้ได้ นี่นะ เอาละ หมดวาระละ เลือดมันจะครึ่งตัวแล้ว โอ้โห เลือดมันครึ่งตัวละ ตายแน่มึง แบบนี้แหละ ตาย ให้ดู ได้ SP หก นี่ได้คีย์ ได้คีย์ได้คาราบินมาด้วย เออ เดี๋ยวเราไปตามล่าหายิงตัวอื่นต่อนะ อืมออกแล้ว อ้าวกดทิ้งเฉยเลย มันจะตายแล้ว มา AW เออก็ได้คีย์ด้วย ได้ลูก AW มา ไอฟาร์มาส มาตอนนี้เราได้มาถึงละ หมู่บ้านนี้ที่มีบอสตัวนี้กับบอสเอเลี่ยน มาเอาบอสขาวก่อนเลย บอสขาวตายแล้ว ต่อด้วยบอสเอเลี่ยนเลย ดูมือมันเนี่ย ตายไป โอ้ อ่า อ่าขี่ไม่ได้ครับขี่ไม่ได้ อ้าวขี่ไม่ได้ ตัวนี้ก็ไม่ได้ขี่นะ ไปดูตูดมัน ดูดิ คนทำบอสตัวนี้มันต้องดัดแปลงมันจากแมงดาแน่เลยดูมือมัน ดูหน้าตามัน ดูเล็บมัน ไม่ได้ขี่เลยนะครับรอบนี้ เฮ้ย